It's too late now. I remember you and me, me, and how careless we
It's too late now, I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be.
สวัสดีครับผมปืนฟอร์ดนะครับจากช่องปืนฟอร์ดแรนเจอร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Ford พี พี เอส สาขาลำลูกกานะครับที่เดิมเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาดำเนินรายการเพียงแค่คนเดียวนะครับวันนี้จะมีทีมงานนะครับที่ปรึกษาการขายที่อยู่ทีมเดียวกับผมนะครับซึ่งเป็นทีมงาน Ford เอ หนึ่ง นะฮะประจำโชว์รูมลำลูกกาแห่งนี้นะครับจะมาร่วมเป็นพิธีกรในการดำเนินรายการนะฮะในการรีวิว Everest คันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวขอเชิญน้องแป้งนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งนะคะ ก็อยู่ที่ปรึกษาที่ปรึกษาการขายทีมเดียวกับพี่ปืนเลยค่ะ
อ่านะครับน้องแป้งนะครับเป็นสาวสวยประจำทีมผมนะครับวันนี้จะมาร่วมดำเนินรายการด้วยนะครับอ่าโอเคครับวันนี้ที่เราจะมารีวิวนะครับเป็นรุ่นอะไรนะน้องแป้ง
ใช่ค่ะ อ่า ตัวนี้จะเป็นรุ่น Titanium Plus นะคะ ตัวขับสองค่ะ ราคาเริ่มราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อืมคันนี้เป็นสีพิเศษด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสีใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นสีพิเศษเลยนะคะสีบลู
อืมสีพิเศษ Deep Blue Crystal นะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คันนี้ราคาเพิ่ม หนึ่งหมื่นบาทเพราะว่าเป็นสีพิเศษนะ
เพิ่ม หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะพาดูนะครับวันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเราไม่ได้พามาเจาะสเปคทั้งคันนะครับแต่เราจะพามาคุยเรื่องเกียร์สิบสปีดนะครับซึ่งเกียร์ตัวนี้ที่ใช้ใน Everest นะครับจะใช้ทั้งในรุ่นของ Limited นะฮะ Wildtrak แล้วก็ Everest ทุกรุ่นเลยนะครับซึ่งพูดง่ายๆเกียร์สิบสปีดตัวนี้จะใช้ในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์
ใช่ค่ะ
สองจุดศูนย์ ทุกรุ่นนะ
ใช่ค่ะ ก็คือจะใช้ในเครื่องยนต์ของเครื่อง
อ่า
สองจุดศูนย์ ทุกรุ่นเลย
ใช่เดี๋ยวเรามาดูที่รอบคันกันก่อน
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันก่อนเลย
นะ ก่อนที่จะเข้าไปดูข้างในนะครับ Everest ตัวนี้ล้อแม็กเนาะขอบ
แล้วก็
ยี่สิบ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเป็นขอบ
นะครับ
ยี่สิบ ค่ะ
อ่าขอบ ยี่สิบ ตัวนี้มาจากโรงงานเลย ตัวนี้ตกแต่งด้านข้างนะครับ
ใช่
ก็เป็น
โครเมียม
โครเมียมทั้งหมดเลยเนาะ
ค่ะ ในสไตล์แบบว่าการรอยขีดข่วนได้ดี
ใช่
นะคะ
โอเคครับ ตอนนี้เรามาดูด้านท้ายของ เอเวอเรสต์กันบ้างนะครับ ซึ่งตัวฝาเปิดท้ายตัวนี้นะฮะ เป็นไฟฟ้าเนาะ
ค่ะ
น้องแป้ง
อันนี้ก็คือจะเป็นระบบไฟฟ้าเป็นแฮนด์ระบบไฟฟ้าเลยนะคะ สามารถใช้เท้านะคะ
ใช่
แตะไปที่จุดตรงนี้นะคะ ก็คือ
ถูกต้อง
จะเด้งได้อัตโนมัติเลย
จะเปิดเลย แต่ว่าเงื่อนไขของเขาก็คือเราต้องมีรีโมทอยู่ที่ตัวเนาะ
จะเปิดอัตโนมัติ ใช่ค่ะ
อ่า จะเปิดได้ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราใช้ระบบมือเปิดก็เปิดได้ใช่ไหม
เปิดได้เหมือนกันค่ะอันนี้เดี๋ยวลองเทสให้ดูเลยนะคะ
น้องแป้งลองเปิดให้ดูหน่อย
ก็คือกดปุ่ม
อ่า
อันนี้การใช้งานง่ายค่ะ ก็คือจะเด้งแบบนี้เลยนะคะ ก็คือค่อยๆนะคะ
อืม ควบคุมโดยไฟฟ้าเลยนะ
ใช่ควบคุมโดยใช้ฟ้าค่ะ
อ่าอันนี้ไม่ ไม่ใช่ว่าโช้คมันดันขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นการทำงานของระบบไฟฟ้าเนาะเดี๋ยวลองปิดดู
ใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยวลองปิดนะคะ ก็คือจะกดปุ่มนี้นะคะ ปิด นี่เลย นะคะ การใช้งานสะดวกสบายนะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมด
ล็อกอัตโนมัติ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะล็อกอัตโนมัติด้วย
เนาะ อ่า การทำงานของระบบไฟฟ้ามันก็ช่วยผ่อนแรงเราเนาะ ทุ่นแรงทำให้
เวลาที่ถือของหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าทำงานส่บาย
ใช
เราใช้งานก็สะดวกสบายเนาะ
สะดวกสบายด้วยค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในกันแล้วนะครับ ซึ่ง เราจะไม่ได้อธิบายอะไรภายในนะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ จุดประสงค์ของเราวันนี้คือ เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวเกียร์สิบสปีดเนาะ อ่า เราจะมาดูกันว่าเกียร์เรามันมีระบบอะไรบ้าง
ทำ ใช่ค่ะ แล้วก็ทำงานการทำงานยังไง
ใช่ไหม โอเคครับ ซึ่งเกียร์สิบสปีดของเรานะครับ จะมีการทำงานทั้งหมดนะฮะ สี่โหมดนะครับ ซึ่งโหมดแรกนะครับ ก็คือโหมดการทำงานตัว D นะฮะ ตัว D ตัวนี้ก็เป็นโหมดขับเคลื่อนธรรมดา
ใช่ค่ะ
นะครับแล้ว
เป็นขับเคลื่อนเดินด้านหน้าเดินหน้านะคะ
ใช่ใช่ แล้วก็โหมดตัว S ตัวนี้นะครับ จะเป็นโหมดสปอร์ตนะฮะ การทำงานก็สามารถใช้ได้ทั้งเป็นแบบสปอร์ตออโต้แล้วก็ สปอร์ตแบบ manual นะครับ ก็คือจะควบคุมที่ตัว หัวเกียร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นปุ่ม บวก ปุ่มลบ นะครับ ซึ่งเกียร์ของ Ford นะฮะเกียร์สิบสปีดตัวนี้นะครับ จะเป็นเกียร์อัจฉริยะกว่าตัวอื่นๆที่เคยมีมานะครับ ซึ่งเกียร์ตัวนี้มีการ ทำงานแบบจำกัดเกียร์ได้
อืม
นะครับ การจำกัดเกียร์ได้ทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู นะครับ เวลาเราใส่มาที่ตัว D นะครับ อ่า เราใส่เกียร์มาที่ตัว D จะขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับ
อ๋อ
โชว์ ระดับเกียร์ นะครับ จะมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปจนถึงเลขสิบเลย นะครับ หน้าจอ ที เอฟ ที ฝั่งซ้ายนะครับ จะเห็นตัวเลขเกียร์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมกดที่ ปุ่มลบที่หัวเกียร์ตัวนี้นะครับ ที่หน้าจอนะฮะ ดูที่หน้าจอ ถ้ากดลบลงมาตัวเลขตัวเลขเกียร์จะลดลงมาตามนะครับนะฮะ ตอนนี้ผมกดบวกขึ้นนะครับ เกียร์ก็จะบวกขึ้นไปถึง สิบ สปีด ถ้ากดลบลงเกียร์ก็จะลดลงมาเรื่อยๆ ซึ่งตัวจำกัดเกียร์ตัวนี้จะทำงานในกรณีที่เราอยากจะให้รถทำงานแค่ ห้า เกียร์หรือ หก เกียร์นะครับ เพื่ออะไรเพื่อสมมุติว่าเราใช้งานในทางที่เป็นต่างจังหวัดนะครับ อาจจะมีการเร่งแซงบ่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเกียร์ขึ้นไปถึงระดับ สิบ เกียร์เนี่ย มันก็อาจจะไม่ตอบสนองการเร่งแซงนะครับ ก็อาจจะมีการจำกัดเกียร์บ้างนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็จะเข้ามาทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการใช้งานของลูกค้าใน จุดตรงนั้นนะครับ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เองการทำงานของเกียร์ของเรานะคะแล้วก็ทางด้านอ่าหน้าจอ มอนิเตอร์ด้านขวาค่ะพี่ปืนมันจะ
หน้าจอฝั่งขวานะครับ
ทำงานเป็นยังไง ใช่
จะทำงานควบคู่กับเกียร์ S นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้ามาที่เกียร์ S นะ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ D
เกียร์ดีค่ะ
นะครับ ผมจะใส่เข้ามาที่เกียร์ S นะครับ ถ้าเราใส่เข้ามาที่เกียร์ S จะไม่มีโชว์หน้าจออะไร หน้าจอจะโชว์แค่เกียร์ S ธรรมดานะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่า เรา กดบวกที่หัวเกียร์นะครับ ปุ่มบวกเมื่อกี้ สังเกตที่หน้าจอ ที เอฟ ที ด้านขวานะครับ
อืม
จะมีตัวเลขขึ้นมาพร้อมกับรอบเครื่องยนต์นะครับ จะมีเลขหนึ่งเลขสองนะครับ ตัวนี้จะเป็นการทำงานแบบเกียร์แมนนวล นะฮะ ซึ่ง เวลาเรากดบวกลบปุ๊บเนี่ย การทำงานของเกียร์จะไม่มีการควบคุมแบบออโต้เลย ทุกอย่างจะควบคุมจากมือเราทั้งหมด นะครับ สามารถกดบวกไปได้จนถึงเกียร์สิบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารถหยุดนิ่งอยู่แบบนี้นะครับ เกียร์จะเข้าได้ถึงแค่เกียร์สองเพราะว่าจะอ้างอิงกับเกียร์ที่เป็นระบบ
เกียร์สอง
เกียร์แมนนวลนะครับ เหมือนเราขับเกียร์แมนนวลเลย ถ้าเราขับเกียร์แมนนวล รถก็จะออกเกียร์ได้ไม่เกินเกียร์สอง นะครับ ตอนนี้เราพูดกันทั้งหมด หนึ่ง จำกัดเกียร์นะครับ สอง ระบบ เกียร์ S แบบออโต้นะครับ สาม เกียร์ S แบบ แมนนวลนะครับ
แมนนวลใช่ค่ะ
แล้วก็เกียร์ D เข้าเกียร์ธรรมดา ทีนี้เรามาดูบ้างว่าถ้าเกิดสมมติ จอดรถใน ห้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลาเราจอดซ้อนคันใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นค่ายอื่นนะครับ มันจะมีคล้ายๆกับว่า เป็นปุ่มที่ จะต้องอ่ากด ใช่ไหมเพื่อที่จะเลื่อนมาที่ ตัว
ตัว
N
N
ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ของ Ford เรานะครับ เงื่อนไขการเข้าเกียร์ N นะฮะไม่ต้องมากดปุ่มเลยนะครับ สมมติเราจอดเทียบข้างเสร็จแล้วปุ๊บ เราเหยียบเบรกค้างเอาไว้นะครับ ผมจะเหยียบเบรกค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็กดดับเครื่อง นะครับ กดดับเครื่องตอนนี้ก็คือเท้ายังเหยียบเบรกอยู่ แล้วก็เลื่อนมาที่ตัว N ได้เลย
อ๋อรถก็จะไม่ไหลไม่เกิด
รถรถเราจะสามารถเข็นได้เพราะว่ากรณีนี้คือเราจอดแบบซ้อนคันในห้างอ่าเวลาเราเข้าเกียร์
อ๋อ
N ของ Ford มันจะทำงานแบบนี้ นะครับอ่าอันนี้คือระบบเกียร์ของ Ford ที่เป็นระบบ สิบ สปีดนะครับที่ใช้ในเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ทุกรุ่น การทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ผมจะขอ จบการรีวิวสำหรับเกียร์ สิบ สปีดของเรา
ใช่ค่ะ
ไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันหน้านะฮะ มีโอกาสจะพาไปดูเกียร์ของ Raptor ด้วยนะครับ Raptor ก็จอดอยู่ข้างๆเราเลยนะ คันสีขาวคันนี้
นี้เลยนะคะ
นะครับ
ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากอยู่ช่องของเราด้วยนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ขอลาไปเลยนะครับ ตรงนี้กับน้องแป้งคนสวยนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
โอเค
ก็วันนี้ลาไปก่อนก็
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย